สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและเรื่องสำคัญที่แอดมินจะพูดในวันนี้นะครับก็คือเหยี่ยวเวหาพิฆาตของพม่านะครับปะทะนักรบภูเขา KNU ว่าเรื่องนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับสถานการณ์การรบในรัฐกะเหรี่ยงจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีว่าทหารกองทัพพม่าที่อยู่ตามชายแดนกะเหรี่ยงนั้นต่างมีขีดความสามารถในการรบภาคพื้นดินอยู่พอสมควรแต่หากเมื่อเปรียบเทียบกับประสบการณ์การรบแบบกองโจรและความจัดเจนในพื้นที่กับทหารกะเหรี่ยง KNU ซึ่งมีถาดทรหดของนักรบภูเขามาแต่กำเนิดจึงทำให้เวลารบกันทหารพม่ามักตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเสียเปรียบกองกำลังกะเหรี่ยง KNU อยู่ตลอดจนส่งผลให้ต้องสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากในระยะแรกของการรบดังที่เราได้เห็นมาแล้วจากการเปิดศึกในสมรภูมิการรบในเขตพื้นที่กองพลน้อยกะเหรี่ยง KNU ที่ 5 แต่หลังจากนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือทหารพม่าจะเอาคืนด้วยอาวุธชนิดใดเป็นเรื่องที่น่าจับตามองแน่นอนที่สุดจุดแข็งของทหารพม่าในขณะนี้ก็คืออากาศยานที่ทันสมัยบางสิ่งบางอย่างที่ทหารพม่ายังไม่ได้นำออกมาใช้วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปเจาะประเด็นกับอาวุธลับของทหารพม่าอย่างที่หนึ่งนั่นก็คือ โดรนตรวจการชี้เป้าแบบโอลาน 10E คุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าในสนามรบสมัยใหม่นั้นโดรนถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆนะครับจากการรบที่อาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานนั้นอาเซอร์ไบจานได้ใช้โดรนเข้าโจมตีกองทหารอาร์เมเนียอย่างได้ผลไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากโดรนโดยตรงนะครับหรือว่าจะใช้โดรนชี้เป้าแล้วให้ปืนใหญ่สนามเข้าโจมตีอีกทีนึงอันนี้เป็นสิ่งที่กองกำลัง KNU ต้องระวังนะครับเพราะว่าทหารพม่านั้นก็มีโดรนใช้งานเช่นเดียวกันครับสำหรับโดรนโอราน 10E ของพม่านะครับได้สั่งซื้อมาจากรัสเซียโดยโดรนพวกนี้นะครับมันจะปฏิบัติการครั้งหนึ่งนะครับจะใช้โดรน3ลำลำแรกจะเป็นโดรนที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนหาข่าวครับเช่นถ่ายภาพทหารนะครับพวกนี้มันจะมีกล้องเนาะสร้างภาพด้วยความร้อนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ยังสามารถตรวจหาทหารของ KNU ได้นะครับและสำหรับลำที่2นะครับก็จะทำหน้าที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับลำที่2จะเป็นลำที่คอยรบกวนสัญญาณของข้าศึกนะครับไม่ให้ข้าศึกเนี่ยเข้ามา jamming สัญญาณของมันได้ และในขณะเดียวกันมันยังทำหน้าที่รบกวนสัญญาณต่างๆของข้าศึกได้อีกด้วยครับและสำหรับลำที่3นะครับมันจะเป็นโดรนที่ใช้สำหรับทวนสัญญาณของ2ลำแรกนะครับส่งข้อมูลต่างๆกลับไปยังสถานีการรบซึ่งโดรนตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าทหารพม่าเอามาใช้บินวนรอบๆฐานนะครับแล้วก็ทำการชี้เป้าให้ปืนใหญ่สนามยิงเข้าไปใส่กองกำลัง KNU เนี่ย KNU ถือว่าตกที่นั่งลำบากเลยนะครับ และจุดเด่นที่สำคัญของโดรนชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือมันสามารถขึ้นบินได้จากเครื่องดีดส่งนั่นเองโดยไม่จำเป็นต้องใช้ลานบินแต่อย่างใดครับโดรนพวกนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้ที่140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถบินได้นานต่อเนื่อง16ชั่วโมงที่ความสูง 15,000 ฟุตสามารถบรรทุกระเบิดได้ขนาด6กิโลกรัมครับคุณผู้ชมครับโดรนแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่กองกำลัง KNU ต้องระวังเอาไว้ครับ คุณผู้ชมครับและอาวุธอย่างที่2นะครับนั่นก็คือกำลังทางอากาศนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบมิก 29 เครื่องบินโจมตีเบาอย่างยักษ์ 130 นะครับและเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ Mi-35P นั่นเองครับแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-35P เพิ่งจะโดนสอยจากกองกำลัง KIA นะครับแต่ว่าในสมรภูมิของกะเหรี่ยงนั้นยังไม่มีข่าวคราวที่จะนำอาวุธพื้นสู่อากาศแบบ MANPAD ออกมาต่อสู้นะครับซึ่งจากคลิปที่แล้วแอดมินก็ได้ทำคลิปอาวุธของ KNU นะครับก็ปรากฏว่ามีอาวุธชนิด MANPAD ด้วยซึ่งอันนี้เราก็คงต้องติดตามกันดูอีกทีนะครับว่ากองกำลังของ KNU นั้นจะนำอาวุธชนิดนี้ออกมาใช้เมื่อไหร่ครับ สำหรับความน่ากลัวของเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ Mi-35P นะครับนั่นก็คือปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตรแบบแฝดนะครับที่หัวเครื่องมันยิงรัวแล้วก็กระสุนขนาดใหญ่มากๆครับและอย่างที่2นะครับก็คือกระเปาะจรวดแบบไม่นำวิถีนะครับ S8 Rocket นะครับซึ่งเป็นจรวดขนาด 80 มิลลิเมตรโอ้โห ใหญ่มากๆนะครับ อาวุธชนิดนี้รุนแรงพอตัวเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับพม่ายังได้ติดกล้อง electro-optical แบบใหม่นะครับที่จะมาเพิ่มขีดความสามารถให้กับฮอชนิดนี้นะครับทำให้การตรวจการต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับกล้องชนิดนี้ยังสามารถรองรับให้ฮอชนิดนี้นะครับสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังนะครับแบบอาทาก้าได้ ซึ่งจะเป็นจรวดแบบยิงแล้วลืมนั่นเองครับ Mi-35P นอกจากจะสามารถเอาไว้ใช้โจมตีได้ พวกมันยังสามารถลำเลียงฐานได้ถึง 8 นายครับ โอ้โห ตรงนี้เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีการเสริมเกราะต่างๆครับ สามารถป้องกันกระสุนปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตรได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกราะที่เอาไว้ป้องกันตัวได้ในระดับแบบพอสมควรนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับแบบกลางๆ แต่ก็อย่างว่านะครับคุณผู้ชมนอกจากจะมีข้อดีแล้ว พวกมันก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือ ลำตัวเครื่องของ Mi 35P นั้นมีค่อนข้างขนาดใหญ่โตนะครับ ดังนั้นความคล่องแคล่วต่างๆ และ การที่จะตกเป็นเป้าเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับ Mi 35P ก็ถือได้ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็จะขึ้นอยู่กับความชำนาญของการใช้งานของแต่ละนักบินแต่ละคนนะครับ ว่าจะมีความชำนาญมากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับ ต่อมานั่นนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเครื่องบินฝึกรบไอพ่นแบบยักษ์130 ครับแม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะเป็นเครื่องบินฝึก แต่ก็สามารถดัดแปลงใช้มาเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ครับสำหรับเขี้ยวเล็บที่สำคัญของเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับก็คือพวกมันสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นนะครับแบบ S13 ขนาด 120 มิลลิเมตรในกระเป๋าจรวดชนิดนี้นะครับสามารถบรรจุได้ถึง 5 นัดนั่นเอง และจรวดอากาศสู่พื้นแบบ S8 Rocket นะครับขนาด 80 มิลลิเมตรในกระเป๋าจรวดชนิดนี้นะครับจะสามารถบรรจุลูกจรวดได้ถึง 20 นัดเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับพวกมันยังบรรทุกปืนกลอากาศขนาด 23 มิลลิเมตรนะครับที่บรรจุกระสุนมา 120 นัดนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธของพม่าที่น่ากลัวมากๆครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมพม่ายังมีมิก 29 ครับซึ่งมิก 29 เนี่ยถือว่าได้นำออกมาใช้ในสมรภูมิบ่อยมากๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้พม่ามีมิก 29B มิก 29UB และมิก 29SE นะครับทั้งหมดรวมกันทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 31 เครื่องครับสำหรับมิก 29 ในคลิปนี้นะครับแอดมินคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนักนะครับโดยรวมของมิก 29 นะครับก็คือพวกมันเป็นเครื่องบินรบ 2 เครื่องยนต์ที่มีความคล่องแคล่วในการบินสูงครับพวกมันติดตั้งเรดาร์ซึ่งถือว่ายังใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทันสมัยมากนักก็ตามนะครับนอกจากนี้พวกมันยังมีขีดความสามารถในการใช้งานอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นขั้นก้าวหน้าที่มีอยู่ในปัจจุบันได้หลากหลายรูปแบบนะครับพวกมันมีพิสัยการบินที่ไกลโดยมีพิสัยการบินที่ 1,500 กิโลเมตรที่ความเร็ว 2,445 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเรียกได้ว่าบินได้ไกลแล้วก็บินได้เร็วมากๆนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่น่ากลัวของทหารพม่าเลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ได้เดินทางเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับนั่นก็คือจะเป็นช่วงที่แอดมินจะสรุปนะครับว่าหากพม่าเปิดปฏิบัติการเหยี่ยวเวหากับกองกำลัง KNU แล้วนะครับมันจะมีผลอะไรตามมานะครับ 1 นั่นก็คือมันจะส่งผลให้กองกำลัง KNU นะครับเข้าตีฐานทหารพม่าตามแนวชายแดนได้ยากมากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นที่ฐานดาร์กวินนะครับพม่าก็ได้ส่งทั้งเฮลิคอปเตอร์โจมตีแล้วก็เครื่องบินรบอย่างมิก 29 เนี่ยครับเข้าไปทิ้งระเบิดสกัดกั้นนะครับห่างจากฐานที่มั่นของพม่าประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับทำให้กองกำลัง KNU นะครับเข้าตีได้ยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทหารพม่ามีเวลาในการเตรียมตัวมากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่2นะครับบางทีทหารพม่านะครับใช้เครื่องบินเหล่านี้โจมตีที่ตั้งของประชาชนครับอย่างเช่นหมู่บ้านต่างๆที่ตั้งที่ไม่ใช่ทางทหารนะครับเหตุใดพม่าถึงโจมตีที่ตั้งเหล่านี้ครับ1ผลประโยชน์ที่พม่าจะได้นะครับก็คือตัดกำลังของ KNU ให้อ่อนแอลงครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมประชาชนนั้นคือส่วนหนึ่งของกองกำลังทหารนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเสบียงต่างๆข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับก็ล้วนแล้วได้มาจากประชาชนนั่นเองครับเมื่อขับไล่ประชาชนออกจากพื้นที่แล้วพม่าก็จะสามารถนะครับนำกองกำลังทหารหรือว่าเข้าไปนะครับสร้างฐานต่างๆในพื้นที่ของกะเหรี่ยงได้นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเมื่อมีผลดีแล้วผลเสียมันก็ย่อมจะตามมานะครับสิ่งเหล่านี้ที่ทหารพม่าทำลงไปนะครับทำลงไปกับประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับมันก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์หนึ่งขึ้นมานะครับนั่นก็คือ ความเป็นชาตินิยมของชาวกะเหรี่ยงนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะเห็นได้ว่ากะเหรี่ยงนั้นแตกออกเป็นหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง DKBA ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงพุทธนะครับหรือว่ากะเหรี่ยง KNU ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงคริสต์ซึ่งเราจะเห็นได้จากกลุ่มของกะเหรี่ยง DKBA นะครับได้มีการเปลี่ยนชื่อซึ่งลดทอนความเป็นศาสนาออกไปนะครับซึ่งแอดมินคิดว่าเขาพยายามที่จะรวมตัวกันนะครับโดยมองข้ามสิ่งที่เรียกว่าศาสนานะครับให้กะเหรี่ยงทุกๆกลุ่มเข้ามารวมตัวกันนั่นเองครับ โดยเราจะเห็นจากตัวอย่างล่าสุดนะครับที่พลเอกบจแฮนะครับได้เรียกร้องให้กองกำลังกะเหรี่ยงทั้ง4กลุ่มนะครับร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์หรือว่ากองกำลัง BGF หรือว่ากองกำลังกะเหรี่ยง KNLAPC นะครับให้มารวมตัวกันต่อสู้กับทหารพม่านั่นเองครับเพราะอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของ KNU ตอนนี้ไม่ใช่อาวุธปืนครับแต่เป็นพลังใจความเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันของพวกเขานั่นเองครับที่จะสามารถเอาชนะกองกำลังของทหารพม่าได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับแม้ว่าบทวิเคราะห์ของแอดมินบางบทนะครับอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณผู้ชมบ้างนะครับแอดมินก็คงต้องขออภัยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วแอดมินก็วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ณเวลานั้นๆครับและบางสิ่งบางอย่างที่แอดมินได้พูดถึงกองทัพพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดนั้นชนิดนี้ว่ามันมีคุณสมบัติแบบไหนดีแบบไหนอันนี้แอดมินไม่ได้อวยกองทัพพม่านะครับแต่สิ่งที่แอดมินอยากจะสื่อก็คือการรู้เขารู้เรานะครับอันนี้แอดมินก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ และสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอให้สงครามครั้งนี้นะครับจบลงโดยเร็วเพราะว่าสงครามนั้นมันไม่มีอะไรดีหรอกครับมีแต่ความสูญเสียแอดมินขอให้สันติภาพและความสงบสุขจงเบ่งบานในดินแดนของกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าในเร็ววันนี้ด้วยครับขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งครับผมแอดมิน Thai Military สวัสดีครับ